แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นเลยนะ
ดีขึ้นเยอะมากถ้าเมื่อวานไม่เคย
วันนี้รู้สึกร้องเพลงไอ้นี่แล้วขนลุกเลยอะวันนี้ตอนที่ซ้อม
ทำไม
ไม่ใช่
ทำไมแต่เล่นอันนี้แอร์หนาวครับ
ทำไมครับ
ควันออกปากเลยดิ
บ้าเหรอ
ควัน
เขาไม่ให้ร้องไง
ไม่ร้อง ด่าเลย
เล่นทั้งวันกล้องซูมฟันอย่างเดียวไม่ซูมหน้าเลย ตอนเต้นเฮ้ยซูมเมย์ดีกว่าซูมที่ฟัน
ซูมฟัน
แต่เมย์เป็นคนที่แบบสาวเรื่องไม่โกรธ
แน่นอน
มันโกรธจริงๆแล้ว
ไม่โกรธ
ไม่ทำอะไรอย่างแรก
ทำฟัน
สัมภาษณ์ทำฟัน
ก็เมื่อวานครับเมื่อวานหมอเข้ามาตรวจสุขภาพครับผม
ว่า
ก็พอ ไหนขอดูคอหน่อยสิอาปากปุ๊บจะไปหาหมอฟันเมื่อไหร่
จริงปะเนี่ย ของเมย์เหรอ
มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มุกเป้ามุกเป้า
มันไม่เยอะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง
เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้
สุดว่ะ
พูดไปถือว่าเรื่องจริง
เฮ้ยของใครวะ
ไม่บอกให้ฟังพูดเบา น้องจะไปหา
ตัดฟันไหม
น้องไปหาหมอฟันเมื่อไหร่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยดัด
พี่ออยจ่ายให้ฟรีนะ
พี่ออยทำไมครับ
เตะลงปุ๊บ
ให้แต่ละคนมาสนับสนุนผมไง
อะไรสังเกตฟันตลอด
ฟังเห็นเลยเนี่ยคุยแล้วมองแต่ฟัน
แต่ผม
ฟันก็สะอาดขาวดีแต่ก็แบบเกม
มันซ้อน
ผมก็กัดหลายคนขาดเพราะพูดอย่างนี้บ่อย
เมย์รีบเหรอ
ๆอยากลองไหม
เมย์รีบไปหาหมอปะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวเสาร์นี้ก็ไป
แซวแซวหนัก
เอาจริงนะให้ตายไงทีนี้พี่เมย์ไม่ออก
ทำไมครับ
จริงไม่งั้นไม่มีมือกีตาร์
ทุกคนไม่กล้าให้ออก
ถ้าสมมติประกาศออกปุ๊บคุณจะ
ผมไม่ออก
ผมไม่ออกไม่ออก วีคนี้คนที่ออกได้แก่ V5 ครับ
ผมไม่ออกครับ
ไม่ออก
เอานะ
มันจริงเล่นกันอย่างเงี้ย
เลยอ่ะหน้าติดเลยอ่ะ
แต่เมย์ช่วยตัดหญ้าอยู่ข้างๆข้างหน้าโครงการ
ใจฟันนะตัด
แกล้งเหรอ
ยังไงเลยเดิม
แต่ว่าอะไร
ถูไป
อ้าวพี่พูดเลยไม่ได้ยิน
ขอรอบครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลืมแล้ว
สมมติเมย์มี
ไม่ตลกหรอ
น้องอยากฟัง
ฟิลแล้ว
ขออีกรอบขออีกรอบครับ
ว่าเดี๋ยวเมย์ออกแต่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกตัดหญ้าอยู่แถวๆ
ทำไมครับ
ใช้ฟันตัดอยู่อะ
มาจะขุด
เจอไถเป็นหนู
น่าจะดีขึ้นเพราะของลงจริง
มันต้องมีวันหนึ่งที่ผมเอาฟันออกไปเลยแล้วเหลือแค่นี้
แล้วจะปิดมันมานะ
ไม่เหลือแค่เหงือกอะเหลือแค่เหงือกแล้วฟันไปไหนเอาแต่ฟันปลอมนะครับผมฟันสวย
พอเอาฟันไปตัดหญ้า
ของพี่เมย์มันโอเคแล้ว
เมย์แล้วเมย์จะดัง
มี character
ลงไปถอด
จริงๆเมย์ดูดีเพราะฟันหน้าจริง
มันเป็น character
ไม่จริงไม่จริงไงไม่จริง
ลองยิ้มลองยิ้มยิ้มหน่อยฟันสวยเนี่ยขอฟันหน่อย
ทำไม
ไม่ถอดมันอร่อยเลย
พี่ภูมิครับ10 ทีครับ10ทีครับ
10 ที
ยังอีก
รวบ10 ที
หรือน้องเมย์ไปเล่นตลกอะไรล่ะ
10 ที
ก็ดีนะ
ที่ผมไม่ตลกนะคนที่ตลกคือคิว
เขาบอกให้แกเลิกเป็นนักร้องอะเมย์
1 2 3
ไม่เป็นช่างตัดหญ้า
4 5 6 7 8 9
พี่กับคิวตลกสุดในบ้านครับคิวกับแม็ก
ฮิวเหรอ
แต่คิวเนี่ยแบบ แนวแบบ
คิวมันตลก
ก็มันจะออกกำลังกายเหรอ
ไปไหนอ่ะไม่เห็นมานั่งเลย
ทำไมปูนต้องยืนข้างเวเลย
อิ่มละ
ไม่เรากินไก่ไง
อิ่มละหมดแล้ว
ไม่มีปูนเวย์ต่อไปแล้วก็เป็นเวย์เมย์
นี่
กระแสตอนแรกครับเขาเห็นในรูปนึกว่าผมหล่อในรูปดูดีนะ
เดี๋ยว
นึกว่า
นึกว่าหล่อไงไอ้เมย์ดีกว่าไหม
ตลกอ่ะน้องเมย์ตลกอ่ะ
พอครับอยู่ไปประมาณ2 วัน 3 วันปุ๊บเขาไม่เอาละ
ไม่รอแล้ว
เมย์ตะกตัน
ใช่ไหมในรูปหล่อมากเลยเนาะเห็นละไม่อยู่ที่
รอ
ตั้งแต่นั่งมาเนี่ยเมย์ชงตัวเองอย่างเดียวเลย
หน้า
มาก
ฆ่าตัวเองตลอด
ตลกแบบ หล่อ
หัวงอกเต็มหัวเลยอ่ะ
เออ
เอา
ไม่เอา
พี่เป็นหุ่นดี
ไฮไลท์
มันสั้น
สุดแล้ว
เดี๋ยวดู
ในรุ่นอ่ะ
ดูอะไร
แค่นี้นะ
วันนี้สุดแล้ว
ก็หุ่นดีที่สุดใน12
ตอนนี้
คนอ่ะ
ลองมาพี่ภูมิ
บ้านแรกพี่ภูมิเยอะไป
ลองมาก็แม็ก
น้องว่า
เฮ้ยพี่ผมเล่นไงไม่พูดแล้วแหละ
อย่านะเอนไซม์ในตับพี่สูงนะ
ชอบอ่ะ
อ๋อเฮียได้ที่เขา 14 ปีเฮีย 30นี่
อย่าละใจ
ไม่เอาเรื่องอายุ
พรุ่งนี้เขา รู้ผลเมื่อไหร่อ่ะเลือดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเจาะเลือดไปแล้ว
ผมเหมือนจะ
สงสัยจะ
เดี๋ยวมีเอกสารมาถึงภูมิ
น่าจะบวก
V2 อีก
เปิดปุ๊บ
ภูมิสอง
ถึงภูมิวีสองกรุ๊ปอะไรนะกรุ๊ปโอ
อืม
กรุ๊ปโอ
บวก
หุยทำไมมีพักข้างหลัง โอเมก้า
อ๋อ เลือดจะไม่มีโอเมก้า
เมย์ไปหาหมอฟันไป
ใครพูดว่าโอเมก้าชอบอ่ะ
โอเมก้าไง
มีบวก
มีพี่บัว
พี่ภูมิ อะไรพี่น่าสงสารนะปะ
ทำไม
กลับบ้านเหรอพี่
ฉันชอบนั่งทำจมูกบาน นั่งอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมติดแล้วก็ตัดแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แต่
ไม่ทันไม่ขอรอบ
เอาใหม่ใหม่ใหม่อะไรนะ
ตะกี้ว่าไงนะ
เร็วเร็วไปยังคิดอยู่
Action
4 3 2 action
ตอนแรกผมติดแล้วก็จัด
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
เอาใหม่ขออีกที
5 4 3 2 action
ตอนแรกผมติดแล้วก็ตัดแล้วทำไมไม่ติดอ่ะผมชอบมุกมากกว่า
มุกไม่เกี่ยวไม่อยู่
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลแม่ ครับแม่
ฮัลโหล
เอาใหม่ไม่เอา
ไม่เล่นแล้ว
พอ
เก็บไว้นะอย่าเล่นนะ
เฮ้ยกินคนเดียวจะ
นะพี่เมย์
เออเมย์
อะไร
พี่รู้แล้วแหละไม่ต้องถาม
ยังไม่เคยทักกันเลย
อะไรเซเลบริตี้
เดินผ่านกันเดินผ่านกันอย่างเงี้ยเห็นพี่เมย์เป็น
อะไรวะ
เซเลบริตี้วัน
เขาเป็นคู่จิ้นกันเป็นเมย์กับจักรจันทร์หมออยู่บ้านไม่เคยทักกันเลย
เขาพูดว่าถ้าสำหรับข่าวพูดจิ้นเมย์แล้วก็จะ what กันแบบ
ไม่เคยคุยกันเลยฮะ
มีมุมเอี้ยวหลังตอบเลยแบบ
What?
What?
งั้นมุมนี้หล่อนะเว้ย What?
You know, you know.
มุมไหนนะมุมไหน
What?
วัดใหม่วัดใหม่
ไหนขอวัดอีก
แล้วขึ้นเวทีอย่างนี้นะขึ้นเวทีอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็ลองอย่างนี้
เมย์นี่เขาหนังเหนียวมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฟันไม่เข้าครับ
ฟันไว้ตัดหญ้า
เล่นทุกวัน เล่นเล่นเล่นมันไปมันออกมาเรื่อยๆอ๋อเล่นเล่นไปเรื่อยๆมันหลุด
อะไร ฮะอะไรนะ
เพี้ยน
แต่ว่าพี่เมย์
อยากให้ผมอยู่กับคิวอะ
ทำไม
ไม่มีอะไรถึงไม่ออกอีกแล้ว
อย่าถามเร็วขึ้นไม่ทัน
ไม่กินตอนเย็นแล้ว
ทำไมครับ
ก็จะไม่กินแต่ตอน
กินคนเดียวเลย
อยู่ในกระเพาะเลย
ไปไหนอะพี่
เมย์เราจะบอกว่าข้าวเย็นเนี่ยต้องกินนะแต่กินให้น้อยเพราะว่าขาดเลยจะเป็นไขมัน
ถ้าหมูครูจะมารอบหน้าหนูตอนที่ชายเย็นนะ
ร่างกายจะผลิตไขมัน
ตั้งแต่วันนั้นแล้วป่ะที่ไม่ได้
อยู่รอดการไม่มีน้ำ
ขอเลย
ไม่เนี่ยก็ออกไปซื้อกับคุณเลย
ใช่ปะออกไปเลยกันนะ
ตอนนี้
ครูครับชาเย็นน่ะบอกไปแล้วว่าไม่ได้ชาเย็นเลย
ชาเย็นได้ปะโอตินโอตินโกโก้โกโก้
เสาร์นี้พี่เสาร์นี้
ไม่ก็ออกไปเลยวันนี้ก็ได้วันเสาร์ไม่ต้องมีคน
ฮะ
ออกไปเลยเสาร์นี้
บอกแล้วว่ารายการนี้ไม่มีใครออก ออกทีเดียว11 คนครับผม ได้แชมป์เลย
สำหรับวันนี้รายการพิเศษของพวกเราก็คือออฟฟิเชียล11
แล้วคนนึงก็อยู่กันไหม
พี่เป้าเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อ
พี่เป้าไปไหนกินคนเดียวเนี่ยเนี่ยเข้าตอนเนี้ย
ดีมากเลยแต่ว่าเสร็จไปเพลงเดียว
คนเย็นต่อเลย
เพลงยังไม่ได้แก้เนี่ยค่ะกำลังจะแก้เนี่ยตอนช่วงบ่าย
ผู้ไก่อะคะ
แต่เพลงเร็วแก้แล้ว
ทำไม
ยอด
เขาก็ยังไม่ดูอะไรของเธอ
น้องก็จุด
ตลกละไม่มี
ปอนโสดค่ะจอจอฟังไว้ปอนบอกว่าปอนโสด
โอ้โหจะร้องไห้กันนะครับตอนแสดงสด
จะบ้าเลยมีสองคนแล้วจอจอทั้งสองคนเลยนะ
ก็เหมือนอาบแดด
คนเลยมีแฟนสองคน
ผมไม่ขำเดียวโอ้โหพี่โอ้โหหน้าอย่างนี้คนเดียวพอแล้วหน้าตาดีเราก็
พูดได้ดิในอาจจะเป็นแบบคนนึงคิดแบบเฮ้ยเป็นเราแน่นอนเลยอีกคนนึงก็เอ้ยเราคนเดียวแหละมันพูดได้อยู่แล้วพูดชื่อเลยอย่างนี้พูดชื่อเลยออกไปเลย
นอนแล้วตื่นมาจำได้ตื่นมาจำได้หมดคนที่ไม่คิดว่าจะเต้นได้
อะไรนี่กล้าพูดมาเนี่ย
โอ้นี่ไม่เต้นได้
พี่แฟนชื่ออะไรพูดดิพูดชื่ออะไร
อะไรชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรโอ้ไม่รักกันจริงนี่หว่าเออเนาะ
อย่าไปไอ้นี่เขา
ไม่เผื่อมันมีคนข้างนอกที่เป็นแฟนนี่อยู่ก็มีอ่ะ
อ๋อโอเค
ใครไปรู้ว่าพี่ก็มีแฟนข้างนอกนะ
อ้าวหมวย
โหผู้หญิงนี่ใช่ย่อยนะเดี๋ยวนะ
แต่ละคน
เขาก็มี
โซ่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 
ปวดคอเลยปวดคอ
เรื่องครอบครัวได้แม็กไปสัก
ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่หรอก
โอ้สบาย แต่
ซอโซ่อะซอโซ่อะ
พี่กัน ต่อยมาแล้วตอนเข้าบ้าน
อ๋อที่ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้หาแม่ร้องไห้แบบปล่อยไม่ได้
ร้องไห้แบบมาทำไมมาทำไม
ใช่เหรอ เอ้ยน้องเคยเป็นนะแบบเห็นแบบ แฟนเก่าคนที่คุยกันนี่ไปเดินกับคนใหม่แบบ โอ้ไม่ใส่ หมดไส้จริงๆอ่ะโอ้ ไอ้หมดนั้นอยู่คนเดียวเฉยๆนะ
โอ้หมา
เฮ้ยหมาหมูนี่หว่า
อยู่กับเพื่อนนั่นไม่เหลือ
ดูเนี่ยแหละสังคมไทย เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วเป็นอย่างเงี้ยโอ้
โหเราก็แอบเราก็กลัวเนี่ยเขามากันสองสามคนเราก็กลัว
บุคลิกเหมือนแบบตุ้งติ้งอ่ะ
มีคนตุ้งติ้งกว่านี้อีกในบ้าน
เออพี่ปูน
ตอนแรกเรามองว่าเป็นเกย์ไหม
ไม่ก็เนี่ยก็เลยไม่เลยบอกว่าถ้าไม่รู้จะปู